ยัง
ไปเขา
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ่อกับซ่องแม่น้องอาเนยพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องมาเกี่ยวข่าวตากคนพี่น้องเอ้ย
อ่าสบายดีกัน
อืม
เอาเบาด้นๆแหละ
เกี่ยวข้าวแข่งฝนพี่น้องเอ้ย
ฝนตกลิ้นบ่ยาก
เกี่ยวข้าวแข่งฝนนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
บัดเดียวกำลังหัวผ้าอยู่
<laughs> ห่วงลาบสาบว่าซั่น ข้าวสุกแห้งจนว่าใบโก่งใบอันน่ะเบิดพี่น้องเอ้ย ใบเหี่ยวเบิดพู้น ฟ้าก็ฮ้องตอนนี้เนาะ ฝนกันตกลิ้นพี่น้องเอ้ย
เอากับเกี่ยวเอากับบริยานพ้นพี่น้องเอ้ย
นอกจากมันเปียกมันครบเนี่ยนะอ๋อ
เกี่ยวบ่ได้ย้านฝนว่าซั่น
ทำนี้มันไม่ยากไม่หอ
เกี่ยวอย่างเดียวเนาะ
พอตอนเขาปั่นแล้วไปตากให้
เขาพึ่งไว้ใจเย็นจะเอาขึ้นเล่าถึงจะยัง
เป็นตากล้องให้แม่น้องอาเนยพี่น้องเอ้ย
ผมก็ลายเนี่ย
แม่น้อยเกี่ยวข้าว
<coughs> แม่น้องอาเนยเกี่ยวข้าว
เห็ดยัง ต้นเฮานี่เห็ดหน้า
เกี่ยวข้าวกับ ม่วนๆพี่น้องเพราะว่าบ่ได้เงียบบ่ได้เงียบเสียบพี่น้องเอ้ยมีคนเว้าพื้นเว้าหยังสู่ฟัง เว้านัวหัวม่วนพี่น้องเอ้ย
เบิดมือพี่น้องเอ้ยมามาล่ำสองหน่วยวันนี้
<laughs>
เอาเอามันแห้ง
หมอลำสองหน่วยว่าซั่น
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
หมอลำตัวนี้แล้วหมอลำลูกหนีเดียวได้
อยากแล้วอยากแล้ว เอาเน่าเราได้
ลูกยังก่อน
ลูกหนี
ว่าแล้วจังว่าจังซั่น
แก้ว่าอะไร
อ้าว
จริงงง
เกิดเป็นหนี่นี่ตาหนี
เว้ย ฮะ
เกิดเป็นหนี่มันตาหนีก็ลูกหนีเท่าตัว
โอ้จังสั้นบ่สะ
แต่หมอลำตัวนี้ถึงสิเว้าเว้าเก่งก็ไวเด้อเกี่ยวข้าวน่ะ
ไว้ไว้
อ่ะกูมีโลตัสนะเออจากขนาดถึงที่เป็นหนีที่นี่ที่เดียว
<laughs>
เออ
นั่งมาเดียวมันก็แสนแหละ หาที่ได้มือยังไม่ได้พอแสน
ว่า
นั่งพอสองชั่วโมงครับ เย็บแสน
อย่าว่าว่าสองสมองนะ เอาแค่เช้านาทีไป
พูน
อันดวงมันช่วย
พากันเว้าพื้นพี่น้องเอ้ยเว้า
มือมันบ่ได้
ส่วนกันเว้านะบ่ให้เงียบนะคันเงียบแล้วบ่ม่วนพุ่นน่ะ น้องอาเนยนอนอยู่เทิงเรือนผู้เดียวนะ
เขาวงไพ่กับปัด
เอาบอกมาใหญ่อยู่บ่
แม่ใหญ่ก็ฮู้อยู่
ใจซะการพนันมันทำให้รวย
จนแน่นอน
เล่นเล่นพ่อแก้คัดคือกันแน่ พันข้าพัน
นี่แม่น้องอาเนยเกี่ยวมาไวๆ
โอ้พี่น้องเอ้ย
นั่นบอก
มีกระไดเฮาน่ะเขาเอาเสียน่ะ
เกี่ยวบ่อยากไหวปานใด
เราไปเล่นมิตรอยากได้
เจ็บกันข้อเจ็บต้นกระโต
บ่ได้ดอก
เออ
ถ้ามันก็รวยเบิดเลยเว้ยไปจะบ่อยากได้ไปเล่นนี่แม่ต้องอาญาอยู่ ต้องเล่นมาตลอด
แถวนี้สุดไปแล้ว
ใช่
ยังแต่วางเทิงพู้นพี่น้องกำลังเหิม
แม่ต้องกินลูกอยู่แล้ว ได้คำบ่เบิดบ่เห็นหน้า นี่จะให้ลูกกินแม่แล้วเว้ยได้หนึ่งคนมีขาต่อมากหัวแม่มามาเบิดซ้ำ
ไผก็เกี่ยวคือกันนั่นแหละเขาแข่งผลมื้อนี้น่ะ
มันจะจับกันมาหกดอกเนี่ย
บ่ได้เกี่ยวแข่งแต่เฮาได้นี่
ตรงนั้นจับ จับตัวใหญ่เนี่ยเพราะว่าเลขมันครึ่งได้เนี่ย
กูได้ลงเกี่ยวแข่งแน่นอนมื้อนี้
ครึ่งสูงครึ่งต่ำแล้ววันนี้มันสิพลิก
<laughs> แข่งเบิดเลย
เป็น สูงเป็นต่ำนี่เถอะมันถือจังว่าเขาลงนักเด้ลงสูงลายแบบนี้มันกดมาต่ำคนมาหกนี้ สมมติว่า
พอพืชยังน่ะ
หกสิบเจ็ด เออ
ยัก
เลขมากระลอก สมมติว่าเขาลงต่ำหลายเลยนั่นนี่
ต่ำสูงอะนะ
มันกดเอามาหกขึ้นได้
<laughs>
หกสามโตสิบแปดเลย
นั่นเกี่ยวไปเกี่ยวมาพากันมาเว้าพื้นนั่นมากะลอกบัดนี้
ถูก รู้มันมีคนถือแม่งาบ
อืม
แม่งาไหมค่ะ
เฮ้ย
จน
โจน
ท่านไหนกระเต้นท่านไหนกระเต้นสิบเอ็ดปีมันปอ
เต็มกับเต็มมันมีค่าอยู่แล้วนั่นตัวเลขมันบาท
น้ำทึนน่ะได้บ่ทามเนาะตอนดองบ่คัน
ผมเพอจะลงสิบหามันออกสิบ
ฮะ
น้ำทึนได้บ่ตอนดองเปิ้นนะ
สาม เอาตัวสิบสี่อันสิบหามากิน
กูน่ะเคยน้ำขึ้นได้นะ
น้ำหัวน้ำมันแน่นั่นแม่นั้นมันมีรายรูปไหนมันจะเสียเสียกับส่วนหน่อย
นี่สิบห้า มันตาหัว
มีแต่รายได้ลูก
ถามว่ากูน้ำขึ้นได้บอกว่ามีจักเถื่อ
บ่ได้หน่อยก็ได้รายลูกในรอบนี้
มีแต่เบิดอย่างเดียว
มันต้องเหลืออยู่แล้วเงินนะ
<laughs>
หนึ่งเวลาได้นะอย่าอย่ามาจับเงินเนี่ยตักกูเด็ดขาด
หา
หากะได้นาหกไร่นี่พี่น้องเอ้ย
ถ้ามันจ่าย
หากะได้นาหกไร่นี่เนาะ อันคูณพ้นก็สลายทั่วเบิดท้องฟ้าน่ะเด้อ
จากที่ให้งบไว้เหลือเก้าพันก็ยังดี มันบ่มีการลุกด้วยดิ
ทั่วเบิดแล้วพ่อ
ขึ้นแบบนั้น เออ นักเลยกันบ่ตำลำเขา
โธ่สมว่าไวอีหลีแล่นก่อนหมู่ฮอดกลางแหละ
ป้าโถอย่าเผาเฮ้ย
ถือเพียงเขาผุนจุกหลี
มาซอยกันนะเต้
จะเห็นยังบ่ได้เนี่ยกดกดบ่ได้
หน้าใครหน้ามันเขาว่า
อ้าวว้าวไปอีกเลยบัดนี้
อืม
เออเบิ่งกันเด้อพี่น้อง
มันแต้มเนื้อแต้มเลยสมมุติว่าเจ้า
แม่น้องสมจิตนี่ไว้อีหลี
มากระหลอกเจ้าจับเลย
แม่น้องสมพี่น้องเอ้ย
เขาทิ้งก็มีก็ได้
ไวขนาด
เจ้าเห็ดว่ามันมันที่ก็ได้ มันต่างคนต่างเฮียนชาติอยู่ มันอยู่ได้
ส่วนมาถือคนแล้วส่วนมาเกี่ยวข้าวนี่
แม่ แม่น้อง อาเนยไปหามา
อยากได้แบบนี้จักกันหาหกคนมาเกี่ยวซอยนี่ <laughs> เนาะ
จับหมด
ไวๆซะนี่ก็สิไปวู
ได้ก็หอมไว้
ไว้ขนาดหมอหนึ่งดำก็ไว้ได้
นางแมวเกี่ยวไวอยู่บ่
มันคนเขามาเขาเมาซื้อเขากิน
ฮะ
ไว้จักค่ะ
เวลา
เห็ดแบบเห็ดถูกมือ
บ่ นางแมวเกี่ยวไวอยู่
แล้วหน่อยก็เลือดเอื่อยนะถ้าได้ลงนะ
โอ้ยคนมันเห็น ต่างกันไหน
ไม่ต้องห่วงโลด
บางคนก็โอ้ยเขาจ้างเป็นมืออยู่เอาเป็นชั่วโมงไป
อืม
บ่เคยว่า
ป้า
เอาให้มันได้
สิเฮ็ดอย่าเออปล่อยปล่อยแอแต่ละคนได
คนมันไม่ได้คิดว่าโอ้ย
แม่น
เออเขาเฮ็ดคือสำนักเจ้าของ
มีค่าของเงินหรอก ทำมาจ้าง
เฮาคือการได้ไปไสก็คือหน้าเจ้าของคือเรือนเจ้าของบ่เคยว่าสิ
ยาก
แพงเหือแพงแฮงหั้นนะ เห็นบางคนแบบอยู่หน้าเตงบัดไวอยู่มาหน้าหมู่บัดค่อยหั้นนะ สำหรับเฮานี่ไปไสคือเก่า แถวนี้ยังบ่สุดได้พี่น้องพู้ กำลังเหลืองอยู่เทิงพู้นพู้นแหละ
แล้วก็ว่ามันเร็ว
คันแล้วแถวนี้ก็สิต่อแถวนี้เลย
แม่แล้ว
สุกเบิดทุ่งเลยพี่น้องเอ้ย
อีกเลยนอนบ่ได้
เออให้นี่
มาทางนี้ก็น้องปลุงเรือนเนาะ
ไปแต่
หมูหมูลงขึ้นจ้างแล้วหมูก็จะแล้วเหรอวะ
แอบกลาง ไปเห็ดเยี่ยม
ดีแต่ว่าเป็นข้าวเตี้ยเนาะมันก็เลยแบบว่าบ่ล่มบ่หยังให้เด้พี่น้อง
ไปเห็ด
ให้เป็ดเข่าสูงนี่ปูสาดไปเลย
เอาห้ามนี่มากนะ
ถ้าเป็นข้าวสูงนี่ซ้ำนี่นะปูสาดแล้ว
แทนกัน
ปูสาดเรียบร้อยแล้ว
ไปพอมันแล้วนี่
น้ำเนาะก็จะเป็นเทิงเนาะ เทิงกับซุกไว้ทางตะกะ
ไอ้พวกอันนำมาดำหน้าเขาหมูไว้นะ พอพื้นกันแล้วก็พึ่งวิ่งมากล้าที่ลูกที่นี่อยู่ มาหัวใหม่โอ้ยสัวตาย
อืม <laughs>
มัดก้ามันหนึ่ง
เฮ้
โง่ยังบ่
อ
พี่น้องเอ้ยว่าพื้นก็ได้
ว่าเพื่อนคนซ่าพี่น้องเอ้ย
มามาแล้วหัวตัวพื้นเจ้าเป็นหัวควัดเธออีบ้านเอ้า
<laughs>
โอ้โห โคตรเลยเด้นี่ดำหน้า คนมวนเลย อืม มวนเลยหัวเงินนะกูว่านี่นี่ครับ บ่ได้ว่าดอก
หัวเงิน
คิดในใจว่าโอ้พวกนั้นมาหัวเงินโดยเฉพาะเลย
เจ้าก็บอกว่าแหน่เปลี่ยนอาชีพเลยวันนี้มันถูกตัวนี่
จะได้เขาจะโพดโพ่บริจ้างเขาก็ได้
อ่า บ่จ้างเนาะวันนี้มัน
ในใจมันก็จะว่าอยู่ดอกไฟก็ได้
อ่า
มันหักว่าบ่ได้
เอา
กล้าให้กิน
ปลาเถอะเกี่ยวไว้ปะนี่สบมือก็บ่ใส่
โอ้
ใส่ศพมือเกี่ยวบ่เป็นพี่น้อง
มันบ่เป็น
อืม
อืม
มันชิน
แม่น้องสมจิตใส่ศพมือเกี่ยวบ่เป็น
ผู้ใส่กับผู้ใส่มันต่างกันเลยเขาพัฒนาแบบมือเก่าจับพวกเลย
ใส่ศพมือผัดเกี่ยวแล้วผัดแน่นน้ำก้นผัดยายอยู่
อืม
มันหล่นหมดตัว
บ่อยแล้ว
มันมอน
จะมันเป็นจังไดแล้วมันบ่คัก
มันรุดออก
เฮาบัดย้านเฮาเสียวคันบ่ใส่สบมือน่ะ
แต่มันมอนมันโอ้ยใส่ถุงมือคือเก่าแล้วกันเสียที่เกาะน่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
มันขาดคือเก่า
มันไม่อยู่ ใช่ของเก่า อ่า นั่นอะไรอย่างนี้ อันนี้เขาก็เกาะถนัดพอนี้เนาะ เอาลงต่ำไว้
แต่คือว่าว่าใส่กันนอกปลอดภัยนะตกลงไปข้อหักก็ตายคือเก่า
อืม ส่วนน้อยหนึ่ง
เอ
<laughs>
อน้อยแหลม
ส่วนน้อยหนึ่ง หมวกกันนอกกันถือ
ทางกาครับ
ส่วนเบาน้อยหนึ่งกับ แทง ตุกแทน
โอ้ยหากับมีแห้งตกทั้งอื่นแล้วแห้งเย็น
นี่คือการแล้วใส่ถุงมือกับหมอนั่นกบแทนคือกัน มันส่วนน้อยหนึ่ง เดี๋ยวมันบถนัดเดี๋ยวมันบุฮิตบ่ทัน
ฝนตกทั้งอื่นแห้งแล้วเย็น ใส่ไปเจ้าก็บ่ได้ไปตาลีดิ
ฮู้ ใส่ไปกับเฮียย่าอยู่เนี่ย รุดหนอกแอนกำมือ
ของข่าวว่าของเฮาถือปลายมัน
มันหมอน
อะไรนะ
ดีแต่ว่าฝนตก
นะ
มืออื่นถ้ามันแดดนั่นใช่เนาะ
บ่แห้ง
เดี๋ยวพูดเลยเหรอ
คันแดดก็กู้ได้เลยแหล้วนี่คันแดดก็ได้
ใช่แล้วก็ พวกมันบ่ไล่เขาตากย้ายเมียน้ำพึ่งไว้น้ำ
อืมตอนเฮาก็แยงพี่น้อง
พึ่งไว้จะมันหล่น ตั้งหัวมันลงพึ่งออก
อืม
โอ้ยแหงไว้
ปั้นรถปั้นกับรถหมอช่วยหมอนี่เด้
โพดโพ เต็มบ่เลย
ให้ใครก็เอาเนาะปั่นไปเลยโอ้ยปั่นไว้
เขาแยกออกแล้วมันเสียเขาก็บอกข้าง
ทั้งเมื่อยทั้งมวนเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
นะมั้ง
อืม
แล้วมันแหงปั่น
ทั้งเมื่อยทั้งม่วนว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
แหงทันแล้ว
แม่น
เฮ้ยอีกแล้วอีกแล้วหอยกินข้าว
อยู่เฮือนไผเนาะคือม่วนซะเนาะเสียงเพลงนี่เนาะ
โอ้ยม่วนแบบนี้
เบิดมื้อเลย นี่แหละออกพรรษาสิได้ยินแต่เสียงเพลงแบบนี้แหละ แล้วมันบัดเข้าบัดบ่มีลมบัดพัดมันเลยเย็นว่อยๆเนาะ เย็นแบบหนาวๆแบบ แบบคิดฮอดพุ่นคิดฮอดพี่หั้นนะแบบนี้นะ
ลอยกระทงเลยเนาะจังหน่อยเนาะ
แต่เก่าออกพรรษาไปบุญมาเขามาเกี่ยวเขาโอ้ยอยากพี่อยากนอนก็อยากนอนตะกี้นะ ว่าเกี่ยวจะก้อมือเลย
โอ้ยลง
อืม
ลอยกระทงมาจ้างให้หาคู่ได้
หาคู่บ่
อืม
เฮ้ยใส่เงินทีละหลายได้กระทงเฮ้ยไปไปผูกไปขวัญ
อืม ได้รับใช้
มันจะลอยน้ำบ่
อืม
อืม
มันบ่เกี่ยวมันบ่เกี่ยว
เขาจะไปผูกไปขวัญดอก
เราอยู่ใช้ได้
อันนี้ลอยคนเดียวเลยอันนี้
เฮ้ยมันก็ไปวีวีอะไรมันไปทางไหน
ไปคนเดียวเลย น้องกลางน้องบันพูนนี่
ทีนี้บ่ได้ลอยกระทงเสือนะ แต่น้องเขาก็ได้นะเฮ้ย
อืม
ถ้าใส่เงินหลายน่ะ จะสิลงอยู่
ร้องเพลงบันพูนเขาค่านับได้เคยลอย
อ่า
อันป้อนกระทงลงปึบจับปับว้ายให้กระทงข่อยไหลแน่บ่
ว้ากระจายมันอยู่อยู่ไปอยู่จักหน่อยหนึ่ง
ปุดปะโลปะโลก็สิยะ
กระจายมันอยู่ไปอยู่อยู่ไปทางไหนกันสิวะ
อืม
มันตื่นตัวมเหรอวะ เอาบ่เห็นบ่ลอยอยู่กรุงเทพก็ได้หากระป๋อนลงขวบเฮาแหละ
อืม
โอ้
อือ
ยบ่ทันได้ไปไทยซัก
ออกเรียนดังอ่านเราบอก
เออป้อนลงแล้วเอาน้ำมือเจ้าแหละ
อ่า ออกเรียนจ้าโลด
ตีพอมือแล้วแน่
นี่บ่ไปนะ
ก็ว้ายต้องไปลอยรถหมอเด็กน้อยนั่น
อ๋อ
บ่ได้เด็กน้อยผู้ใหญ่โลดเฮาน่ะเฮาเคยเห็นแล้วหากระป้อนกระทงลงปับ ยังบ่ได้วิทย์ซ้ำมันยังบ่ได้วิทย์ซ้ำแขนซ้ำเอาแล้ว
ว้า
ปีนทิ่มแล้ว
ได้เช้าสามสิบบาทแล้วโทงก็ได้ อ๋อมันได้หลายกระทงมันก็ได้หลายร้อยตัวด้วย
พี่น้องคลิปนี้ก็ขอลาไปเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เรา ขึ้นได้นะ ฮะ
ช่องน้อง อาเนยเด้อพี่น้องสบายดี
อืม
สบายดี
อ่า
ว่าสิไปลอย